ว่าไงจ๊ะ อะไรฮะ อะไรนะ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถ่ายรูปนะ จ๋า อะไรนะรอโคตรรอเลยโอ้โหน่ารักมากๆรู้สึกดีใจนะวันนี้ชาวนครสวรรค์ทุกคนนะครับผมให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับว่าไงฮะ รักนะ รักทุกคนเหมือนกันนะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่เดินทางมาให้กำลังใจน้องเลโอกับพี่ซันนะครับถึงวันนี้เลย ครับขอบคุณครับโอ้น่ารักมากๆให้รวยๆนะจ๊ะ นะ นะ ขอบคุณครับ เพลงที่จบไปเมื่อครู่นะครับมีชื่อว่า มาอะไรนะฮะ มาลัยนะก็ฝากด้วยนะครับผมบทเพลงนี้นะฮะซิงเกิลของน้องลีโอนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงต่อไปกันเลยนะครับผมเพลงนี้นะฮะขอมอบความรักให้กับทุกๆคนเลยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คนแบกรักครับกับผลงานเพลงนี้ วันนี้น้องลีโอกับพี่ซันนะครับแบกรักมามอบให้กับทุกคนเลยนะ ขอบคุณครับ แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที่เฝ้าเลี้ยวหาใคร ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝันกลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มคน เฝ้าเลี้ยวหาใคร สักคน จวบจนมาพบแก้วตา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เหมือนใจรู้ว่า คืนนี้ชะตาต้องการร้องได้ใช่ไหมครับเป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากสายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเราที่หมักไว้นาน หวานจับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริงของครับรักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ขอบคุณครับ ยินดี ที่หมดดวงใจ เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้อง กัน ขอบคุณครับถ่ายรูปเหรอแป๊บนึงนะจ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รักรักจากชายอย่างฉันขอบคุณครับเก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ โอ้มีปีกด้วยน่ารักมาก แบกรักมาก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร หากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ หัวใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้อง กัน ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนนะ ขอบคุณครับ น่ารักกันมากๆนะครับผม นะ
ขอผ่านสิเถอะขอผ่านหน่อย
เหมือนกับว่าทางงานอยากจะฟังน้องลีโอร้องเพลงนี้สักรอบนะฮะ <laughs> นะ อะไรนะครับ ร้องไปแล้วพอแล้วใช่ไหมอยากฟังเพลงอื่นเลยใช่ไหม อยากฮะอะไรนะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ